ตอนนี้ต่อ channel ซ้ายมือนะครับ
คันการอกหักมาเป็นบ่รักสีดำคนต่อยต่ำที่ชอบฟังลำอ่อนหินแต่ย้อนชีวิต
channel ที่มีปัญหาคือ channel ซ้ายมือนะครับ เนื่องจากโดน ขนส่งโยน แล้วทำให้ C มันมันมันหลุดแล้วมันแกว่งไปโดน regulate ทำให้ regulate ตำแหน่งมันก็เคลื่อน มันก็ไปช็อตกับ bias แล้วทีนี้ bias ช็อตแล้วทำให้ R สิบ โอห์มมันยืดค่า แล้วทำให้ bias มันจ่ายไปไม่เต็ม สิบสอง โวลต์ มันก็เลยทำให้เสียงมันไม่ออก channel ซ้ายมือ อันนี้งานเคลมนะครับ อันนี้ เคลมฟรีนะครับ ก็มี ประมาณนี้นะครับ ก็คือ channel ขวามือก็น่าจะดังปกติแหละ เพราะมันก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวย้ายลองย้ายมา channel ขวามือดู แต่ channel ซ้ายมือเออ channel ซ้ายมือน่ะวัด bias ดู bias มันมาไม่เต็ม มันอัดมันได้อยู่ประมาณแปดโวลต์นะครับ
ได้กัน
อันนี้ channel ขวา
วันดอกพรรษา สัญญาว่าจะรักมา จะโทรเปลี่ยนเทียนร้องกาย
โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ส่งงานได้นะครับ เดี๋ยว test dummy ก่อนนะครับ test dummy เสร็จแล้วก็จะส่งงานนะครับ เดี๋ยว test เครื่องมือวัดนะครับ จัดไปครับ